อยๆ พอทำครบหมดทุกข้อแล้วน่ะ เดี๋ยวเวลาเพื่อนๆไปดู คลิปดูวิดีโอให้เราเขาจะได้ส่งสติกเกอร์ให้เราได้นะคะ ถ้าพี่ไม่สมัครตรงนั้นเขาก็ไม่สามารถจะไปส่งให้ได้ แล้วพี่ก็ไม่สามารถไปส่งให้ใครได้ มันก็เป็นผลดีกับเราแล้วก็หลายๆคนนะคะ น้องผัดไทยก็ขอตัวจ้า ขอบคุณมากๆจ้าน้องผัดไทยโอ้อยู่กับพี่พิมพ์มาจนยืดยาวเลย <laughs> อยู่จนมาจะ50แล้วจ้ะ <coughs> เหลืออีกประมาณ11 นาทีค่ะ10 นาทีกว่าๆนั่นแหละค่ะ ก็ พยายามที่ไปเช็คดู ว่ามันโอเคไหมถ้าพี่ไม่เข้าใจพี่ก็ดูเป็นภาษาไทยก็ได้ <laughs> มันปรับได้ค่ะปรับมาเป็นภาษาไทยพออ่านเข้าใจแล้วก็ปรับไปอย่างเดิมนะคะมันไม่ได้ยากอะไร เราค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะแล้วก็ ตอนนี้ก็จะมีหลายๆคนที่ผ่านชั่วโมงกันแล้วเยอะมากเดี๋ยวพี่พิมพ์จะต้องตามไปดูว่าคนไหนที่ผ่านมาบ้างแล้วนะคะ ก็หลายๆคนก็เริ่มทยอยผ่านกันมาก็ตอนนี้พี่พิมพ์ก็ไปลุ้นน้องปูต่อค่ะ <laughs> ไปฟังน้องปูทุกคืนเลยค่ะเพราะว่าน้องปูนี่ก็ขับเคี่ยวมานานแล้วก็ไม่ผ่านเพราะว่าน้องปูเข้าไปเปิดเพลงเหมือนกันนะคะเปิดเพลงเหมือนกันแล้วก็ ร้องด้วยอะไรเงี้ย ทีเนี้ย ก็ค่อยๆลุ้นไปทีละคนของพี่สุกายก็ผ่านมาได้อย่างฉลุยฉลุยแล้วนะคะก็ยังไงพยายามตรวจทานหลังบ้านให้ดีก็แล้วกันอันไหนที่ไม่ดีเราก็ลบออกไปเลยนะคะเพราะว่าถ้าผ่านแล้วไม่มีปัญหา เราก็ลบออกได้นะคะ เราก็ดูว่ามันจะเป็นยังไง อันไหนที่มันไม่ดีเราก็ไม่ต้องทำต่อเราก็เอาปรับปรุงใหม่ไม่ให้มีสิ่งต้องห้ามของพี่อยู่ในนั้นเลยจะดีกว่า เอาแบบใสบริสุทธิ์ไปเลยนะคะ ก็นี่แหละค่ะการทำ YouTube ไม่ใช่ยากแล้วก็ไม่ง่ายแต่ว่าต้องใช้ความอดทนค่ะ มาแล้วจ้ามาแล้วค่ะต่างดาวขอบคุณหลายๆจ้า thank you ค่ะน้องมาลา ขอบคุณนะคะมาระต่างดาว <laughs> วันนี้ต่างดาวไม่ค่อยมีค่ะมา คนสองคนหายเงียบนะจ๊ะ thank you เลยมันนะคะวันนี้พี่พิมพ์ก็ มีเวลาก็จะ ไปแว้นๆหลังจากลงอันนี้แล้วอ้าวเดี๋ยวลืมไฮไลท์เอาสัก4ไฮไลท์ก็พอเพราะว่าจะเอาไปลงของ วัน เย็นนี้แล้วก็พรุ่งนี้ด้วยนะคะแล้วก็วันต่อๆไปเดี๋ยวนี้พี่พิมพ์จะลงไฮไลท์วันละแค่2รอบแล้วก็จะเป็นไลฟ์สด1ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ต่างดาวไม่ค่อยมีก็เลยไม่ค่อยจะไลฟ์สั้นๆ มนุษย์ต่างดาวอยู่ไหนนู่นค่ะอยู่บน อากาศจ้ะอยู่บนอากาศ <laughs> <laughs> อยู่บนอากาศแต่ตอนนี้มนุษย์ต่างดาวไม่เข้าเท่าไหร่เลยนะ ช่วงนี้ต่างดาวไม่มีค่ะ เพราะว่า ลงแต่ละคลิปแต่ละอันนี่เหมือนเดิมไม่ค่อยมีขอตัวก่อนครับพี่พิมพ์ขอบคุณมากค่ะลุงดาวเดี๋ยววันนี้จะไปเยี่ยมเยียนลุงดาวนะคะไม่ต้องห่วงค่ะ บ้านไหนมา วันนี้พี่พิมพ์ก็จะไปเยี่ยมก่อนแล้วก็ค่อยไปเพื่อนอื่นทีหลังนะคะ <laughs> มาละหัวเราะ น้องมาละเดี๋ยวนี้ต่างดาวมีบ้างไหมล่ะของน้องมาละ ขอบคุณมากพี่พิมพ์ที่โยนให้ค่ะไม่เป็นไรจ้านะคะเราก็เลิฟๆช่วยเหลือกันไปนะคะแบ่งปันกันไปค่ะพี่พิมพ์ก็มีน้ำใจให้ประมาณนั้นล่ะค่ะไม่มากไม่มายแต่ก็เป็นน้ำใจจากใจจริงๆที่เราอยากให้นะคะพี่พิมพ์อยากให้จริงๆนะคะ แล้วก็ คนไหนที่พี่พิมพ์ไปช้าหรือยังไปไม่ถึงก็ต้องขอโทษขออภัยขอ ดูไปก่อนนะคะว่าเพื่อนคนไหนที่ผ่านชั่วโมงบ้างแล้วนะคะอย่างพี่สุกายนี่เดี๋ยวต้องไปดูก่อนว่าพี่สุกายเขาจะมี สติกเกอร์ให้พี่พิมพ์ยิงหรือยังนะคะถ้ายังก็ยังทำอะไรไม่ได้นะจ๊ะแล้วก็ต้องไปดูไม่ได้ขึ้นค่ะขี้เกียจเอา เดี๋ยวก็ ขึ้นไว้ก็บ้างก็ดีจ้ะเนาะเอาไว้บ้างก็ดี นิดหน่อยหน่อย <laughs> พี่พิมพ์ก็ขึ้นนะขึ้นประจำเพราะว่า บางวันถ้าเราไม่ได้ขึ้นพี่พิมพ์ก็จะเอาไฮไลท์นั่นน่ะ ไปใส่ไว้แทน